นี้นะคะจะพามาดูการแข่งขันว่ายน้ำอนุบาลครับนะคะที่จัดทุกปีวันนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศค่ะดูกันนะคะนี่ค่ะเหล่านี้นางเงือกนะคะเงือกน้อยเงือกยักษ์นี่จากไหนลูกใช่ไหม
จาก
14 14ใช่ไหมคะ
ได้เหรียญทองด้วย
ยิงอุณหภูมิ
แต่นะก่อน
แล้วก็มี นะคะ รักมาหน่อย ทางคณะกรรมการตรงนี้ ดีค่ะดีค่ะ คุณครูนะคะเนี่ยให้ดูหน่อยนะสวยๆนะสวยๆนี่เราจะออกทาง YouTube นะคะ On Channel นะคะนี่เหรียญรางวัลนะคะ
เหรียญรางวัลนี่เหรียญ
เขาต้องคัดคนสวยๆมาเป็น กรรมการเหรียญรางวัล มาค่ะเรามาดูที่สระน้ำค่ะ นะ แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น บ้านอินเดียนะคะที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่มาทำพิธีเปิดเมื่อเช้านี้เราไปดูด้านในกันค่ะ นี่คือสระน้ำโรงเรียนอนุบาลนครราชสีมานะคะ สระทางนี้ค่ะนี่สระผู้ใหญ่นะคะได้มาตรฐานนะคะมีความสะอาดนะคะตามมาตรฐานเลยนะคะส่วนสระนี้ เป็นสระเด็กนะคะเป็นสระเด็กเล็กๆชั้นอนุบาลนะคะก็จะมาเล่นสระนี้ค่ะไปดูค่ะทางด้านนู้นค่ะเขาทำพิธีเปิดเรียบร้อยแล้วเราไปดูที่หัวหน้านะคะหัวหน้ากลุ่มสาระนะคะ
รายการที่ 72 ผลัดฟรีสไตล์2 คูณ 25 เมตร
สวัสดีค่ะ
ป.1 หญิงกลุ่มบี
เชิญครับเชิญครับ
อันนี้
ลู่ที่
ขอแนะนำนะคะท่านหัวหน้ากลุ่มสาระ
2 พิรยา วินิเชียป
การเรียนรู้สุขศึกษานะคะ
เชิญครับ
1/12 ลู่ที่
คุณครูชัชวาลเลิศไกรนะคะ
3 กนกพันธ์
สุดยอดเข้มแข็งค่ะ
อายวรินทร์ป
เป็นยังไงบ้าง
วันนี้แข่งขันว่ายน้ำครับว่ายน้ำประจำปี
1/14 และลู่ที่ 4 รมิตา ปริยพัฒน์ป 1/13
2563 การศึกษา 2563 นะครับจัดทุกปีครั้งนี้เป็นครั้งที่ 22 แล้ว ครับก็ เราทำงานแข่งในโรงเรียนมาหลายวันวันนี้จะเป็นรอบชิงชนะเลิศ
เป็นยังไง ผู้ปกครองรอคอยวันนี้
ผู้ปกครองก็รอคอยนักเรียนก็รอคอยมานาน
นะ เมื่อเช้าพิธีเปิดเรียบร้อย
พิธีเปิดเรียบร้อยท่านผู้อำนวยการ
ใคร
สมศักดิ์ ยักษาร ครับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วปัจจุบันท่านไปเป็น ประธานสหกรณ์ นครราชสีมาให้เกียรติมาครับไม่
ไม่ทิ้งกัน ไม่ทิ้งกันวันนี้มีกิจกรรมให้คนกันหลายอย่างเนาะ
ก็มาให้เกียรติ ใช่ครับ
ไม่ได้มา
ทั้งปฐมวัยทั้งว่ายน้ำแล้วก็สัปดาห์
ค่ะ
ก็
ขนาดช่วงโควิดคือบางทีคือช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดเราจัดไม่ได้ พอ
เลยขยับมา
ขยับมาตรงนี้นะคะ
ก็ซ้อนกัน
ซ้อนกัน
แต่ก็ปรับเอาครับ
ปรับเนาะ ค่ะแล้วก็
ให้นักเรียนได้ร่วมกิจกรรมทุกคน
ค่ะ คุณครูน้องเจน คนสวยไหนขอดูหน้าหน่อยสิ น้องเจนอยู่ปไหนลูก
อ๋อประจำชั้นป .5/6 ค่ะ
มาเชียร์ใครคะ
มาเชียร์ลูกๆค่ะวันนี้เข้าหลายรายการ
ลูกๆเนาะ เข้าหลายรายการโอ้โหสุดยอดอ่ะทางด้านนี้คุณครูองุ่น คุณครู พี่กัญญา มาเชียร์ลูกใช่ไหมห้องไหนห้องไหน
5/11จ้ะ5/11ได้ค่ะ
อันนี้เชียร์ลูก6/13กับลูกแท้ๆ4/6
รายการที่ 73 กรรเชียง 25 เมตรป.6 ชายกลุ่ม A ลูกที่ 1 ภูชนะป .6/7 ลูกที่
แต่ฝั่งนู้นนะคะฝั่งนู้น
2 ธนนัทชวัฒน์ป.6/14 ลูกที่ 3 ทาวินป.6/9 ลูกที่ 4 อานันต์ป.6/12 ลูกที่ 5 อาชีวัฒน์ป.6/8 และลูกที่ 6 กรกฎป.6/7
เตรียมตัว
ทีมทัวร์มา
รายการที่ 75 กรรเชียง 25 เมตรป.5 ชายกลุ่ม A ลูกที่ 1 พัชรพลป.6 ป.5/9 ลูกที่
ตามไปเลย
2 ราชศักดิ์ป.5/4 ลูกที่ 3 สุภวิทย์ป.5/10 ลูกที่ 4 นิชพลป.5/1 ลูกที่ 5 ชยพลป.5/14 และลูกที่ 6 ธีรวัฒน์ป.5/15
นี่นะคะ เราไม่ได้แข่งขันแบบ ปล่อยนะคะ หรือว่าทำยังไงก็ได้ไม่ใช่นะคะเรามีหลักเกณฑ์อย่างดี ฝ่ายบันทึกนะคะบันทึกการแข่งขันผลคะแนนต่างๆ
ทีมทัวร์มา
รายการที่ 76 กรรเชียง 25 เมตรป.5 ชายกลุ่ม B ลูกที่ 1 ชนาทิพย์ป.5/14 ลูกที่ 2 ภูวกรป.5/3 ลูกที่ 3 5/8 ลูกที่ 4 อนันตกุลป.5/6 ลูกที่ 5 ธราเทพป.5/9 และลูกที่ 6 ชลล
เอาละค่ะและนี่ก็คือ การแข่งขัน
รายการที่
ว่ายน้ำ
77 กรรเชียง 25 เมตรป.4 ชายกลุ่ม
อนุบาลครับ นะคะ
A
แล้วมีทั้งวันกิจกรรมวันนี้มีทั้งวันนะคะท่านสามารถมาชมได้
ลูกที่ 1 ชาดาป .4/14 ลูกที่ 2 กิติพลป .2/12 ลูกที่ 3 ธนกฤษป .4/8 ลูกที่
ทุกปีนะคะทุกปี ค่ะ วันนี้
4 ธนโชติป.4/13 ลูกที่ 5 กฤติภูมิป.4/9 และลูกที่ 6 สัทนะป.4/1